ที่เขาทำแล้วมันไม่ success เนี่ย องค์ประกอบเนี่ยมันมีหลายอย่างครับคุณทำสินค้าประเภทไหน นะ แน่นอนบางคน กระโดดมาทำเฮ้ยฉันอยากจะได้เร็วได้เงินเร็วกระโดดมาทำสินค้ากระแสกระแสก็จะมีการโปรโมทนะครับกระแสใช้ คือบางไม่ได้บอกไม่อยากจะบอกว่าเป็นดารานะที่มาสร้างกระแสโดยส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้ดาราไงมาปั่นกระแสใช้เน็ตไอดอลมาปั่นกระแสอย่างเงี้ยฮะ นะครับ คือพอคุณรู้สึกว่ามันเป็นกระแสมีแต่คนพูดถึงคุณก็รู้สึกว่ามันจะขายดีไง ถูกไหมนะฮะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วคุณไม่เคยได้ไปสัมผัสเนี่ยว่าสินค้ามันดีจริงหรือเปล่าใช้แล้วมันมีโอกาสที่จะใช้ซ้ำได้ไหม นะครับ นะฮะคุณ ไปจับสินค้าที่เป็นกระแสนะครับแล้วช่วงจังหวะที่คุณเข้าไปมันอาจจะเอาแล้วคือมันหมดช่วงกระแสไปแล้วด้วยนะฮะยกตัวอย่างอะไรครับ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราเจอกับเจลล้างมือ เห็นไหมหน้ากากนะครับหลายคนตุนของไว้เยอะนี่เป็นไงบ้างครับนะครับของกองเต็มเลยใช่ไหมฮะระบายออกก็ไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับเพราะว่า ทั่วไปเนี่ยราคามันถูกมากแล้วแต่ช่วงที่คุณซื้อมาเนี่ยต้นทุนมันสูงไงเพราะว่ามีการความต้องการมันสูงดีมานความต้องการเยอะมากนะแต่ตอนนี้ มันไม่มีแล้ว นะครับมันไม่มีแล้ว คือคนเขาซื้อเหมือนซื้อน้ำเหมือนซื้อน้ำเปล่าอ่ะตอนเนี้ย แล้วราคาขายก็เหมือนขายน้ำเปล่านะฮะอ่ะทีนี้ นะครับประเด็นแรกก็คือ คุณเลือกสินค้าผิดนะผิดจังหวะผิดเวลาเลือกสินค้าผิดประเภทด้วย นะ อย่างที่สองก็คือนะครับคุณทำกับบริษัทไหนนะบางทีเนี่ยต้องวิเคราะห์นิดนึงนะครับสินค้าที่ทำบางทีเข้ามาทำกำลังขายดีๆอยู่โดนปิดเหมือนกรณีเมจิกสกินแล้วก็กรณีแบรนด์ที่ มีข่าวนะครับที่สคบลงบ้างแล้วก็ปิดบริษัทไปบ้างตัวแม่ทีมเองก็ กำลังทำรายได้นะครับกำลัง ผ่อนรถผ่อนบ้านก็ถึงขนาดที่ว่า ต้องล้มระเนระนาดกันไปเลยนะครับบาดเจ็บมีบาดแผลกันมาเยอะมากนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเราไม่ได้ใช้วิจารณญาณในการเลือกแบรนด์ที่เราจะทำ